ช้างน้อยเคนส์ สวัสดี ฉันช้างน้อยเคนส์และฉันอยู่บนเรือ เรามาถึงเกาะที่มีสมบัติแล้ว เย้ ไปหาสมบัติกันเถอะ เพื่อนๆ สมบัติอยู่ไหนหรอ เอ๊ะ มันอยู่ที่ไหนนะ โอ้ มีขวดแก้วอยู่ตรงนั้น มีจดหมายข้างในด้วย เปิดดูกันเถอะ วาดรูปผลไม้ ว้าว เขาให้เขียนรูปผลไม้ลงไป ฉันจะวาดอะไรดีนะ พวกเธอว่าอันนี้คือผลไม้อะไร พอจะเดาได้ไหม ใช่ มันคือแอปเปิ้ล กรอบอร่อยจังเลย มาวาดผลไม้อีกอันดีกว่า ทายสิ ครั้งนี้เราวาดผลไม้อะไร มันคือลูกแพร อร่อย มาวาดอีกหนึ่งอันนะ เธอว่ามันคือผลไม้อะไร มันคือกล้วย ฉันชอบกล้วยมากๆเลย จำไว้นะเด็กๆ ผลไม้มันดีต่อสุขภาพมากๆ แล้วเจอกันใหม่นะกับการผจญภัยครั้งหน้า บาย
วันนี้สบายดีไหม ฉันชื่อเคน ช้างน้อยเคน ดูสิ ฉันขับรถแทรกเตอร์ แล้ววันนี้เราจะมาเล่นเก็บผลไม้จากฟาร์ม โอ้โห ดูเหล่าผีเสื้อสวยงามพวกนี้สิ นี่คือรายการผลไม้ที่ต้องเก็บ ต้องเก็บอะไรก่อน สับปะรด ไหนมองหาสับปะรดสิ อ๋อ นั่นไง มันงอกขึ้นอยู่ตรงนั้น มีกี่ลูกน่ะ ไหนลองนับดูสิ1 2 3 4 5 6 7 8มีสับปะรด8ลูก เยี่ยมเลย ฉันชอบกินสับปะรด มาติ๊กออกเลย สนุกนะเนี่ย ไปต่อกันที่ผลไม้ต่อไป เราต้องเก็บอะไรเอ่ยอ้อแอปเปิ้ล เรามาปลูกต้นแอปเปิ้ลน้อยๆไว้ตรงนี้ ให้น้ำและให้มันโดนแดด ไม่นานมันก็จะผลิตลูกแอปเปิ้ลสีแดงฉ่ำๆ ฉันเอารถเข็นมาเก็บแล้ว เราควรเก็บกี่ลูกดีล่ะ 1 2 3 4 5 6เอ๊ะนับใหม่สิ1 2 3 4 5 6มีแอปเปิ้ล6ลูกเย้ เยี่ยมไปเลยลงไปในรถเข็นเลย เขาว่ากินแอปเปิ้ลวันละลูกจะสุขภาพดีห่างไกลจากหมอนะติ๊กออกเลยต่อไปต้องเก็บอะไรเอ่ย แตงโม แตงโมลูกใหญ่หวานฉ่ำน่ากินจังเลย มานับกัน1 2 3 4มีแตงโม4ลูก เย้ ต้องแข็งแรงถึงจะยกได้นะเนี่ยหนักมากเลย ดูนี่ฉันแข็งแรงไหมล่ะ ติ๊กออกได้แล้วเหมือนกันจำได้ไหมว่าต่อไปเราต้องเก็บผลไม้อะไร ใช่แล้วต่อไปคือส้มต้นส้มอยู่นี่เอง ไหนนับสิ1 2 3 4 5ส้ม5ลูกไหนนับอีกทีสิ1 2 3 4 5เย้ส้ม5ลูก นับเก่งมากเลย ขนลงรถเข็นฉันเลย วู้ฮู้ทีนี้ก็ทำสลัดผลไม้แสนอร่อยได้แล้วติ๊กออกไปเลยทำได้ดีมากเธอทั้งเก็บผลไม้และนับผลไม้ได้ยอดเยี่ยมจริงๆผลไม้ชนิดสุดท้ายคืออะไรเอ่ยสตรอเบอรี่โอ้โหผลไม้โปรดฉันเลยล่ะไหนนับสิ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เอ้านับอีกรอบหนึ่ง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10สตรอเบอรี่10ลูกเย้ใส่ลงไปในรถเข็นเลย มีแต่ผลไม้น่าอร่อยทั้งนั้นเลย ติ๊กออก เยี่ยมมาก เราเก็บผลไม้ได้ครบแล้ว มีทั้งแอปเปิ้ลสตรอเบอรี่ ส้ม แตงโม น่ากินทั้งนั้น ไว้คราวหน้ามาเก็บผลไม้ด้วยกันอีกนะ บ๊ายบาย ไงฉันชื่อเคนช้างน้อยเคน ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีผลไม้ เรามีผลไม้มากมายหลายชนิดเลย นี่คือแผงขายผลไม้ แผงขายผลไม้มีแอปเปิ้ล ส้ม สตรอเบอรี่ สับปะรด และแตงโม มีแต่ผลไม้น่าอร่อยทั้งนั้นเลย เธอรู้ไหมว่าผลไม้พวกนี้มาจากไหน มันมาจากไร่ผลไม้ยังไงล่ะ เรามานั่งรถไฟไปยังไร่ผลไม้เพื่อไปเก็บผลไม้กันเถอะ เย้ ขึ้นรถไฟผลไม้ไปเลย รถไฟปูนปูนจึกชักจึกชัก รถไฟผลไม้กำลังเคลื่อนออกจากสถานีผลไม้แล้ว ชึกชักชึกชัก เรากำลังไปที่ไร่สับปะรด เพื่อไปเก็บสับปะรด ชึกชักชึกชัก ตอนนี้รถไฟมาจอดที่ไร่สับปะรดแล้ว สับปะรดเต็มไปหมดเลย สีเหลืองและน้ำตาล พร้อมทั้งสีเขียวด้านบน มาลงมือเก็บกัน วางไว้ในลังแล้วขนขึ้นรถไปเลย ชึกชักชึกชัก กลับไปยังสถานีผลไม้ ชึกชักชึกชัก มีสับปะรดเต็มไปหมดเลยนำสับปะรดไปวางไว้บนแผงผลไม้กัน ไหนตรวจสอบรายการสิ เราเก็บสับปะรดมาแล้ว ชึกชักชึกชัก รถไฟผลไม้เคลื่อนตัวออกจากสถานีผลไม้ ชึกชักชึกชัก รถไฟผลไม้กำลังมุ่งหน้าไปยังไร่แอปเปิลเพื่อเก็บแอปเปิล แอปเปิลเยอะมากเลย สีแดงและชุ่มฉ่ำ อร่อยมากๆเลยล่ะ มาขนแอปเปิลขึ้นรถไฟกันเลย ชึกชักชึกชัก รถไฟผลไม้ มุ่งหน้ากลับไปยังสถานีผลไม้ นำแอปเปิลไปวางบนแผงกัน ไหนตรวจสอบรายการสิ เราเก็บแอปเปิลเสร็จแล้ว ชึกชักชึกชัก รถไฟผลไม้ออกจากสถานีผลไม้ ชึกชักชึกชัก รถไฟว่างแล้ว รถไฟกำลังมุ่งหน้าไปยังไร่แตงโม เพื่อไปเก็บแตงโม มีแตงโมเต็มไปหมดเลย ลูกใหญ่ สีเขียว แถมหนักมากเลยล่ะ ฉันชอบกินแตงโมมากเลย แล้วฉันก็ชอบน้ำแตงโมด้วย ขนแตงโมขึ้นรถไฟกันเลย ชึกชักชึกชัก รถไฟผลไม้เคลื่อนที่ ชึกชักชึกชัก กลับไปยังสถานีผลไม้ ชึกชักชึกชัก รถไฟเราเต็มไปด้วยแตงโม เอาแตงโมไปวางบนแผงผลไม้กันเลย ไหนตรวจสอบรายการสิ เราเก็บแตงโมได้แล้ว ชึกชัก ชึกชักรถไฟผลไม้กำลังเคลื่อนที่ออกจากสถานีผลไม้ รถไฟกำลังมุ่งหน้าไปยังไร่ส้มเพื่อไปเก็บส้มต้นไม้สีเขียวเต็มไปด้วยส้มส้มลูกกลมหวานอมเปรี้ยวชุ่มฉ่ำ รถไฟผลไม้กำลังเคลื่อนที่ชึกชักชึกชักกลับไปยังสถานีผลไม้ รถไฟเต็มไปด้วยส้มเอาส้มไปวางบนแผงผลไม้กันเลยไหนตรวจสอบรายการสิเราเก็บส้มแล้วต้องเก็บผลไม้อะไรอีกสตรอเบอรี่ ใช่แล้วสตรอเบอรี่นี่เป็นผลไม้โปรดของฉันเลยล่ะชึกชักชึกชักฉันเห็นสตรอเบอรี่เต็มไปหมดเลยอยู่ตามแปลงที่พื้นลงมือเก็บกันเลยแล้วขนขึ้นรถไฟชึกชักชึกชักรถไฟกำลังเคลื่อนที่ไปยังสถานีผลไม้ ชึกชักชึกชักนำสตรอเบอรี่ไปวางไว้บนแผงผลไม้กันไหนดูรายการสิเราเก็บสตรอเบอรี่แล้วฉันคือช้างน้อยเคนฉันอยู่ที่สถานีผลไม้ฉันนั่งรถไฟผลไม้ไปเก็บผลไม้มากมายฉันชอบกินผลไม้มากเลยล่ะแล้วเธอล่ะชอบไหม สวัสดีฉันคือช้างน้อยเคน ว้าว ดูสิฉันมีตะกร้าเปล่า ใส่อะไรลงไปดีนะ รู้แล้วใส่ผักลงไปดีกว่าเย้มาเล่นเกมกัน เธอช่วยไปหาผักทั้งหมดในไร่นี้ที่ฉันต้องการแล้วนำไปใส่ในตะกร้าได้ไหม ได้เหรอเย้เอาล่ะนี่คือรถเข็นของเราออกเดินทางได้ วู้วี่เดินต่อไปไปสู่ยุ้งฉางแห่งแรก มีอะไรอยู่ข้างในเอ่ยบีทรูทเหรอเย้ไปยุ้งฉางถัดไปกันเลยจะมีอะไรอยู่ข้างในนะ ลองทายดูสิเราจะเจอผักอะไรข้างในเอ่ย ฟักทองนั่นเอง ฉันชอบกินฟักทอง ฉันสงสัยจังว่ายุ้งฉางที่3จะเก็บผักอะไรไว้ ก๊อกก๊อก ผักโขมนั่นเองงามมากเลยล่ะ อะไรอยู่ในนี้น่ะบรอกโคลี เป็นผักที่มีประโยชน์สูงมากเย้ เหลืออีกแค่ยุ้งฉางเดียว สงสัยจังว่ายุ้งฉางสีชมพูเก็บผักอะไรไว้ คิดว่ายังไงล่ะ แครอทนั่นเองเย้แครอทสีส้มๆสีส้มๆฉันชอบแครอทมากจริงๆนะ ทำได้ดีมากเธอหาผักได้ครบแล้วทีนี้เอาใส่ตะกร้าเลยไว้เจอกันคราวหน้าบ๊ายบายฉันขอตัวไปทำอาหารก่อนนะ ไงฉันชื่อเคนช้างน้อยเคนเย้มาเล่นเกมกันเถอะเกมนี้มีชื่อว่าปราสาทรับรู้รสพร้อมไหม มาเริ่มกันด้วยรสขม ไหนเธอลองแลบลิ้นออกมาแล้วดูว่าอะไรมีรสชาติขมสิ ไหนดูสิ เอาล่ะ ลองทานลูกอม ลูกอมมีรสขมไหมไม่ขม แล้วชีสล่ะชีสก็ไม่ขม มะนาว มีรสเปรี้ยวนะ เมล็ดกาแฟล่ะ ใช่แล้วเมล็ดกาแฟมีรสขม อย่าลืมเมล็ดโกโก้ด้วย แล้วก็มีมะระที่ขึ้นชื่อเรื่องความขมสุดๆสิ่งเหล่านี้มีรสชาติขม ต่อไปมาลองชิมสิ่งที่มีรสหวานสิ่งใดมีรสหวานเอ่ย ลองแลบลิ้นออกมา เอาล่ะไหนลองดูผลิตภัณฑ์เหล่านี้สิ มะขามหวานไหม ไม่ค่อยเนอะออกเปรี้ยวซะมากกว่า ไข่ไม่ล่ะ แล้วมะเขือเทศล่ะไม่ล่ะ คัพเค้กเหรอใช่แล้วคัพเค้กมีรสหวาน น้ำตาลมีรสหวานแล้วคัพเค้กก็มีน้ำตาลสูงมากด้วยลูกอมก็มีรสหวานนะ ฉันชอบรสหวานมากเลยล่ะแล้วเธอล่ะ มาเล่นกันต่อมาเล่นกันต่อคราวนี้รสเค็มอะไรมีรสเค็ม ไหนมาลองดูของพวกนี้สิ เมล็ดกาแฟไม่ล่ะเรารู้แล้วว่ามันมีรสขมมะนาวเหรอไม่ล่ะ น้ำตาลล่ะไม่สิไม่สิน้ำตาลมีรสหวาน ไข่เย้ไข่มีรสเค็ม อย่าลืมเฟรนช์ฟรายกับเกลือล่ะ และแน่นอนว่าไข่เราชอบเหยาะเกลือบนไข่จริงไหมจริงไหม ทีนี้ไหนมาดูซิว่าสิ่งใดมีรสอูมามิไหนลองพูดอีกทีซิอูมามิฟังดูเจ๋งมาก มาดูรายการของที่เรามีซิมะขาม ไม่ล่ะ ไข่ไม่ใช่ คัพเค้ก ไม่ใช่เลยมะเขือเทศล่ะ ใช่แล้ว อย่าลืมชีสด้วยนะ มะเขือเทศกับปลา ทั้งหมดนี้มีรสชาติอูมามิ ต่อไปมาลองรสชาติเปรี้ยวกันดีกว่า สิ่งใดมีรสเปรี้ยว รสเปรี้ยวเป็นรสตรงข้ามรสหวาน มาดูรายการของที่เรามีกันดีกว่า มาเลยมาเลยเมล็ดกาแฟ ไม่สิ มันมีรสขม จริงไหม ไข่ เรารู้แล้วว่าไข่มีรสเค็ม น้ำตาล ไม่ใช่เลย มะนาว ใช่แล้ว แถมเรายังเพิ่มมะขามกับน้ำส้มสายชูลงในกลุ่มของที่มีรสเปรี้ยวได้ด้วยนะ มะนาวเปรี้ยวจี๊ด เราได้ทดสอบต่อมรับรู้รสชาติของเราด้วยรสชาติทั้งหมดแล้ว ทั้งเค็ม หวาน เปรี้ยว ขม อ๋อ แล้วก็อย่าลืมรสอูมามิ <laughs> หวังว่าเธอจะสนุกกับเกมนี้เหมือนฉันนะ ไว้คราวหน้ามาเล่นกันใหม่ บ๊ายบาย เย้ ไงเคนนี่ ไปนั่งรถเล่นกันเลย วู้ โอ้โอน้ำมันหมดซะแล้ว เติมน้ำมันหน่อย เย้ ว้าว วิวสวยอะไรอย่างนี้ ไปบ้านเพื่อนดีกว่า นี่ไปชายหาดกันเถอะ เยี่ยมไปเลยใช่ไหมล่ะ เย้ ฉันกำลังขับรถให้เคนเพื่อนสนิทของฉัน โอ้โห ฉันชอบนั่งรถกับเพื่อนสนิท นี่ เอ๊ะ นั่นอะไรน่ะ อ้าว นั่นก็เพื่อนฉันนี่นา เย้ ตอนนี้ทุกคนอยู่บนรถของฉันแล้ว เคนนี่ อ้าว หมวกไปแล้ว มาถ่ายรูปกันดีกว่า เย้ พวกเราอยู่ที่ชายหาด เย้เย้ว้าวว้าวไปกันเลย ช่างเป็นฝันที่ดีอะไรอย่างนี้ ไง ฉันเคนช้างน้อยเคนดูสิ วันนี้แดดออกสวยงามมากเลย แล้วดูนกน้อยน่ารักพวกนี้สิอ๋อเธอจำได้ไหมว่าเวลาทักทายเพื่อนๆในตอนเช้าเธอต้องพูดว่าอะไร พูดว่าอรุณสวัสดิ์ การทักทายถือเป็นการแสดงมารยาทที่ดีอย่างหนึ่งอรุณสวัสดิ์ทุกคน ฉันจะไปแปรงฟันจากนั้นก็ไปอาบน้ำกินอาหารเช้าโอ้โหน่าอร่อย หยิบเป้สะพายหลังอย่าลืมน้ำแล้วก็ไปโรงเรียน ฉันชอบไปโรงเรียนและใช้เวลาร่วมกับเพื่อนๆ โอ้โห พวกเราสนุกสนานมากในห้องเรียนสนุกมากเลย ใกล้ถึงเวลาอาหารกลางวันแล้วเธอจำได้ไหมว่าช่วงบ่ายเราทักทายกันยังไง ใช่แล้วเราพูดว่าสวัสดีตอนบ่าย เย้ สวัสดีตอนบ่ายทุกคน วู้โรงเรียนเลิกแล้วเราจะทำอะไรดีล่ะไปชายหาดกันดีกว่า เย้ ว้าวดูพระอาทิตย์ตกดินที่งดงามสิ เธอจำได้ไหมว่าตอนกลางคืนเราต้องทักทายเพื่อนๆยังไง ใช่แล้วเราพูดว่าสวัสดีตอนกลางคืน ใช่แล้วทุกครั้งที่เราเจอเพื่อนๆเราควรพูดสวัสดีเพื่อทักทายเพื่อนๆเสมอถือเป็นมารยาทที่ดีนะ และถ้าเธอต้องการอะไรอย่าลืมว่าต้องมีหางเสียงเสมอ เช่นรบกวนขอแซนด์วิชหน่อยครับรบกวนขอลูกโป่งหน่อยครับและเมื่อมีคนให้สิ่งใดกับเราเราก็ควรบอกขอบคุณ ใช่แล้วเราต้องขอบคุณเสมอนะฮ่าช่างเป็นวันที่สวยงามและสนุกสนานจริงๆ ตอนนี้ฉันอยากกลับบ้านไปพักผ่อนบนเตียงนุ่มๆแล้วล่ะ ฮ่าสบายจัง อย่าลืมทักทายผู้อื่นอย่างมีมารยาทล่ะทีนี้ฉันก็ต้องพูดว่าราตรีสวัสดิ์นอนหลับฝันดีนะทุกคน แล้วอย่าลืมติดตามช้างน้อยเคนฝันดีจ้า ไงฉันคือช้างน้อยเคน แล้ววันนี้ฉันอยู่ในฟาร์ม เย้ เธออยากมาช่วยฉันในฟาร์มไหมสนุกมากเลยนะเราจะได้พบกับเหล่าสัตว์ทั้งหมดในฟาร์มไปพบกับพวกเขากันเลย นี่ใครเอ่ยรู้ไหม ใช่แล้ว นี่คือวัวกับลูกวัวเก่งมาก ให้พวกเขาขึ้นรถกระบะของฉันเลย เอาล่ะเรียบร้อยทีนี้เราก็มีแม่วัวกับลูกวัวแล้วเธอรู้ไหมว่าวัวส่งเสียงยังไงใช่แล้ววัวร้องมอ มอ สัตว์ตัวต่อไปที่เราจะพบในฟาร์มคืออะไรนะ แพะเย้ แม่แพะกับลูกแพะ ใช่แล้วนี่คือลูกแพะ ให้พวกเขาขึ้นไปเลย นั่นล่ะขึ้นรถขึ้นรถ ตอนนี้เราก็มีแม่วัวกับลูกวัวและแม่แพะกับลูกแพะ เยี่ยมเลย ต่อไปคืออะไร โอ้แม่ไก่สวัสดีจ้า แม่ไก่มีลูกด้วยนะลูกไก่มีอีกชื่อเรียกว่าอะไรเอ่ยใช่แล้วลูกไก่เรียกว่าลูกเจี๊ยบ ลูกเจี๊ยบร้องเสียงใสเชียวเอาขึ้นรถเลย ตอนนี้เราก็มีแม่วัวกับลูกวัว แม่แพะกับลูกแพะ แม่ไก่กับลูกเจี๊ยบ ต่อไปคือใครเอ่ยสวัสดีจ้าม้า วันนี้สบายดีไหมลูกเธอไปไหนซะล่ะ นั่นไงลูกม้าน่ารักมากเลยลูกม้าเกิดมาก็เดินได้เลยนะม้าร้อง ให้พวกเขาขึ้นรถเลยเย้ตอนนี้เราก็มีแม่วัวกับลูกวัวแม่แพะกับลูกแพะ แม่ไก่กับลูกเจี๊ยบ และม้ากับลูกม้า ทีนี้เราจะไปหาคุณแม่เป็ดกันนั่นไง เป็ดร้องกาบกาบอยู่ในบ่อกับลูกๆลูกเป็ดอยู่นั่นน่ารักจังเลย ตอนนี้เราก็มีแม่วัวกับลูกวัว แม่แพะกับลูกแพะ แม่ไก่กับลูกเจี๊ยบ แม่ม้ากับลูกม้า และแม่เป็ดกับลูกเป็ด เก่งมากเธอช่วยฉันหาสัตว์เจอทุกตัวแล้ว ทำได้ดีมากไว้เจอกันคราวหน้านะ
เค้นหารูปทรงต่างๆ สวัสดี ฉันชื่อช้างน้อยเคนส์ วันนี้เรามาเรียนเรื่องรูปทรงต่างๆกันนะ เคนเปิดหีบด้วยไม้คทาศักดิ์สิทธิ์ สามเหลี่ยม เคนเดินไปที่ต้นส้ม วงกลม เคนเจอรูปทรงวงกลม สี่เหลี่ยม ทำกล้วยสี่ลูกให้เป็นสี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม วงกลม สี่เหลี่ยม
ว้าว
ดาว เคนทำรูปดาวแล้วโยนขึ้นไปบนฟ้าเลย bye bye วันนี้ลาก่อนนะทุกคน อย่าลืม subscribe และดูวิดีโออื่นๆนะ ช้างน้อยเคนส์